สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสูตรรวยทรัพย์นับล้านของเราอีกแล้วนะคะ รอบนี้รวยทรัพย์นับล้านจะมานำเสนอ เลข 4 ตัวมาครบ 2 ตัวล่างนะคะ 4 ตัวมาครบ 2 ตัวล่าง รอบที่ผ่านมาเราได้ทำสูตร 4 ตัวมาครบ 2 ตัวบนแถมล่างนะคะ ไม่มาแต่บนคือมาทั้งร้อยทั้ง10ทั้งหน่วยได้หมดเลยนะคะ เพราะว่าอะไรคะถึงได้เดินแบบนี้บ่อย เพราะว่าเขาออกหามนะคะ ออกหามบ่อยครั้งนะคะ ออกหามบ่อยครั้งก็เลยกลายเป็นว่า ตัวเลขของเรา อาจจะมาแค่2ตัวนะคะ ใน10ในหน่วย ใน10กับหน่วย แต่บังเอิญหลักร้อยมันหามก็เลยทำให้ตัวเลขของเราไปด้วยกันได้ กลายเป็นไปด้วยกันได้หมดเลยนะคะเห็นไหม หาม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  รอบนี้จะเป็นยังไงนะคะสำหรับเลข2ตัวล่างนะคะ มาเดี๋ยวเรามาฝากคำเตือนแล้วก็ไปลุยกันดูนะคะว่า ลุยนะคะจะเป็นยังไงลุยแล้วชนะไหมนะคะ คำเตือนนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมคลิปนี้ด้วยนะคะสถิติและสูตรที่ดิฉันนำมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมกันนี้เป็นแค่แนวทางในการไปเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะคะผลลัพธ์ที่ได้สมการที่ออกมาขอให้ทุกท่านได้โปรดใช้วิจารณญาณให้มากๆเลยนะคะก่อนจะนำไปใช้ช่องของเราไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีนะคะ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งได้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะท่านใดที่เข้ามาใหม่นะคะดิฉันจะทำย้อนหลังให้ดูอย่างน้อยอย่าง มีการทำย้อนหลังให้ดู ครบเซตนะคะท่านใดที่ยังไม่ได้เข้าไปดูชุดสรุปฟรีนะคะอยากเข้าไปดูชุดสรุปฟรีเข้าไปได้เลยนะคะแอดตัวนี้แล้วก็ ใน Line ID นี้ได้เลยนะคะ Line ID นี้ได้เลยนะคะไปดูแบบฟรีๆนะคะไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะทุกท่านนะเข้าไปดูไปชมกันเลยนะคะ เขียนตามนี้เลยนะคะแอดตัวนี้นำหน้านะคะก็ตามตัวหนังสือนี้เลยนะคะขอทุกท่านโชคดีนะคะรอบนี้มีเฮมีเฮงนะคะทั้งบนทั้งล่างเนาะเราได้ลงเลข พรุ่งนี้เป็นวันจันทร์เนาะเป็นวันจันทร์ เที่ยวฝั่งโขงกันอีกแล้วรอบที่แล้วถูกแค่วิ่งตัวเดียวนะทุกท่านนะ ฝั่งโขง เข้าวิ่งตัวเดียวรอบที่ผ่านมานะคะ ก่อนหน้านั้นออก17เราก็ได้ไป1ตัวบน แต่รอบที่แล้วงวดที่แล้ว มา อะไรอ่ะ 4 5 4 6พันนะ4 5 4 6 4 7ทำไมไม่ออกไล่แบบนี้เลยเนาะ4 5 4 6แล้วก็4 7ไว้แบบนี้เลย เนาะ ง่ายจำง่ายด้วย อันนี้เรา ใน YouTube เราลง ให้ก็ได้แค่5นะคะได้5เป็นตัวรอง ก็มีแต่5 6 5 6 5 7คิดว่า5จะมา2จะมา1จะมาแต่ไม่มานะคะกลายเป็น7 4 4 5 4 6พะนะโอ้ ใครจะไปต่อนะคะใครจะนั่งเครื่องไปเที่ยวฝั่งโขงก็เตรียมตัวเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะออก สายๆหน่อยนะคะแต่เราจะโยนไปก่อนนะแต่จะโยนไปที่กลุ่มไลน์นี้กลุ่มฟรีๆนี้ก่อนนะคะทุกท่านนะ ใครเข้าไปดูก็จะได้หยิบจับไปใช้ได้ทันท่วงที มาเรามาลุยกันดูนะคะลุยกันดู16 กันยาไปใช้1 ตุลาคมนะคะสูตรนี้ใช้3คูณ100บน3คูณ6 3 6 18ได้8มาวาง8ไปบวก9นะคะ8บวก9เป็น17 7บวก3เป็น10ได้0 0บวก1ได้1อ่ะออกมาแล้วนะคะทุกท่านนะ อันนี้จะต้องบวก9บวก3และก็บวก1ค่ะ8บวก9เป็น17บวก3เป็น10บวก1เป็น1 8701ผลปรากฏว่าวันที่1 ตุลาคม 2568 876978 2ตัวล่างออก77นะคะ7 7 7ก็มีมาให้เห็นนะคะทุกท่านนะ7ตัวนี้มีมาให้เห็น แต่8กับ7นี้มาบนด้วยเห็นไหมเห็นไหม8 7มาบนเห็นไหมตัวนี้มาล่าง7 7คุณคิดว่ายังไง หน้าเทียบ เราต้อง มีเทียบนะคะเราต้องมีเทียบคลิปก่อนหน้านั้นเป็นเลขมาครบบนนะ4ตัวมาบนนะรอบนี้มา4ตัวมาล่าง แต่บังเอิญเขาไปได้ทั้งบนทั้งล่างไงดิฉันก็เลย ให้บนแถมล่างไปนะคะ แต่ที่จริงแล้วคือยืนบนนะคะไปต่อค่ะ1 ตุลาไปใช้16 ตุลาคม9 3 27 7มาวาง7บวก9เป็น16 6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น10ได้0 4ตัวนะคะ4ตัว เดี๋ยวนะ9 3 27 7บวก9เป็น16 6บวก3เป็น9 9บวก1เป็น10ได้0อ่ะมาดูรอบนี้นะคะ16ตุลาคม68 0 5 9 6 9 6 2ตัวล่างออก6 1อ้าวมา6ตัวเดียวอ่ะยังไงเนี่ยยังไงเนี่ย6ออก6 1ใช่ไหมคะ6มาตัวเดียว แต่6ตัวนี้ดันไปขึ้นบนอีกแล้วเห็นไหม9กับ6เนี่ยขึ้นบนอีกแล้ว เดี๋ยวนะคะแป๊บ อ่ะมาดูกันนะคะนี่ อันนี้ไปล่างแค่เลข6แต่เลข1ไม่มี แต่กลายเป็นไปบนเฉยเลยทั้ง9ทั้ง6คือยังไงอะไรยังไงคะเนี่ย อ่ะไปต่อกันนะคะทีนี้ดูไปต่อกันดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น16ตุลาไปใช้วันที่1พฤศจิกายนนะคะ3 6 18ได้8อีกนะคะได้8อีก8บวก9เป็น17 7บวก3เป็น10ได้0 0บวก1ได้1ได้8ได้7ได้0แล้วก็ได้1ผลที่ออกในงวดวันที่1พฤศจิกายน2568 3 4 5 8 9 8เลขที่ออกนะคะ2ตัวล่างก็คือ8 7โอ้โห8กับ7มาล่างครบเซตนะคะครบอยู่รอบนี้ครบนะ อ๋อแต่ข้างบนไปที่8ตัวเดียว นี่คือความแตกต่างก็คืองวดที่ผ่านมานะ งวดที่ผ่านมาเนี่ย ไปบน2ตัวไปล่างตัวเดียว รอบนี้ไปเต็มแล้ว8 7มากันต่อค่ะ ไปกันต่อในรอบวันที่1พฤศจิกาไปใช้16พฤศจิกายน8 3 24ค่ะ4บวก9ได้13 3บวก3เป็น6 6บวก1ได้7นะคะ4 3 6 7มาดูในงวดวันที่16พฤศจิกายน68ออกไรเอ่ย4 5 8 1 4 5 2ตัวล่างออก37ค่ะ37มีให้เห็นนะคะทุกท่าน ข้างบนออก1 4 5ถูกที่4เอาจริงเขาอย่างน้อยๆเขาต้องมี1ตัวนะเนี่ยเนาะ อย่างน้อยๆก็มี1ตัวบนนะคะอย่างน้อยๆมาดูกันต่อ3กับ7ก็มา ทำได้นะคะทุกคนทำได้หมดนะคะแต่จะถูกหรือไม่ถูกอันนั้นแหละคือเป็นประเด็นหลักประเด็นสำคัญ16พฤศจิกาไปใช้1ธันวานะคะ1คูณ3 1 3ได้3 3บวก9ได้2 2บวก3เป็น5 5บวก1เป็น6เนี่ยค่ะ3 2 5 6มาดูผลที่ออกในงวดวันที่1ธันวาคม2568 4 6 1 2 5 2 2ตัวล่างออก2 2โอ้โห นี่ค่ะ แล้ว52มาครบบนมาครบล่าง แต่ยังไงก็ต้องมีบนนะ ต้องมีบนแล้วก็มีล่างให้เห็น เอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว มาดูรอบดีเดย์วันที่16ธันวาคม2568เลข4ตัว มา2ตัวล่าง4ตัวมา2ตัวล่าง มาครบ2ตัวล่าง เลขมาครบ2ตัวล่างนะคะชุดนี้2 3เป็น6 6บวก9เป็น17 6บวก9เป็น15อุ้ยเป็นได้ไง17 5บวก3ได้8 8บวก1เป็น9เหยียดใคร งานงอกแหละ <laughs> เห็นไหมคะทุกท่าน เลข6เลข5เลข9เนี่ย ตามติดชีวิตมาก เดี๋ยวเรามาเทียบกันกับชุดนี้สิ คือมันเกิดอะไรขึ้น เนาะขนาดไปบนไปล่างได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูตรงนี้สิ เขียนก่อนขอเขียนก่อน6 5 8 9นี่คือตัวเลขที่ตัดออกมาได้ใน2ตัวล่าง ประกอบคู่ชุดค่ะ6 5 6 8 6 9 6 5 6 5 6 8 6 9 5 8 5 9 6 5 6 8 6 9แล้วก็ อันนี้กลับสลับให้หน่อย แล้วก็จะเป็น58 59และก็89สลับก็จะเป็น85 95 98นี่คือชุดของเขา ชุดของเขารอบนี้คือดิฉันกลับให้เรียบร้อยแล้วนะคะ2ตัวล่าง อันนี้คือเลข2ตัวล่างนะกลับให้เรียบร้อยแล้วไม่ต้องไปกลงไปกลับไปโน่นไปนี่ไปโน่นไปนี่นะคะเดี๋ยวเรามาชนลองดูซิ2สูตรนี้จะเกิดอะไรขึ้นนะคะมาดูซิ เอาอันนี้งวดนี้นะคะงวดนี้เนาะ8579 8579 8กับ7ชนที่8กับ7ออก77ถูกที่เลข7แต่ ยังไงก็มานะคะ8กับ7นี้มาให้เห็นเลยทั้งบนทั้งล่าง ต่อมานะคะ9680 9680 96 960เลขที่ออก61 9680มา61ล่าง61ล่างแล้วออกอะไรคะ696ดูเข้าไปทั้งบนทั้งล่างเนี่ย ดีแล้วไปต่อค่ะ มาดูกันต่อค่ะ งวดออก87สูตรนี้ให้5ให้8579 8579ชน8กับ7อีก ชนที่8กับ7อีก ผลปรากฏเลขที่ออกก็คือ9 8 9 8แล้วก็87มา87เลยคู่ชุดเลยมาคู่ชุดเลย เห็นไหมคะ แต่มาล่าง ข้างบนออก98 8กับ7มีแน่ๆ1ตัว8บน8ล่างแล้วก็87ด้วย สุดยอด ไปกันต่อ 5246ดูตัวเลขแบบ หงอยแงหงอยแงงองอแงแงยังไงก็ไม่ทราบเนาะ52 5246อ้าว ผลปรากฏว่าชนอะไรคะ ชน4ชน4ชน4ตัวเดียวบ่กับชน6โอ้ชน4กับ6อ๋ออันนี้ขึ้นบน อันนี้มันเป็นเลขบนแต่ไปเราแถมล่างแต่อันนี้เลขล่างโดยตรง มันก็มา37ให้นะคะ มันมา37ให้ เพราะอันนี้เป็นเลขล่างอยู่แล้ว ไปต่อค่ะเราก็จะต้องพิจารณาร่วมนะคะ เราส่วนนี้เน้นล่างไว้ เอามาต่อค่ะ5มี2มี6มี5 2 6เอาง่ายๆชน3ตัวคือ5 2 6ผลปรากฏเลขล่างออก2 2 2 2ตัวนี้ เลขบนออก2 5 2มา5กับ2มาครบเซตอีก มันก็ดีนะแบบนี้เนาะ เอามาดูกันต่อมางวดดีเดย์รอบนี้นะคะทุกท่าน6 3 5 7 6 3 5 7อ้าว ชน6กับ5รอบนี้ชน6กับ5รอบนี้ชน6กับ5นะคะทุกท่านนะ6กับ5มีเป็นตัวชน รอบนี้ชนอะไรคะชนอะไรชนอะไรชน5ตัวเดียวอ๋อชน5กับ2ตัวนี้ชน5กับ2ชน5กับ2มา5 2แล้วก็2 2อันนี้คือชน2ตัวนี้คือ6กับ5ย้อนไปดิฉันยังไม่ได้5ไม่มี2ไม่มี4มี4กับ6รอบนี้ชนที่4กับ6แต่ตัวนี้ไม่มีมีแต่4กับ6ชนกันจริงๆคือ4กับ6ผลปรากฏว่า4กับ6ไม่มี อันนี้ออก3 7ไปข้างบนคือเลข4เลข6ไม่มี แต่4ตัวนี้ไปขึ้นบน โอเคมันได้ชุดนี้ ต่อมารอบนี้นะคะรอบนี้ 6 กับ 5 6 กับ 5 จะออกอะไรคะรอบนี้2ตัวล่างจะมา65เลยไหม65จะมาเลยไหม เราไปดูกันแต้มสิคะ แม่คุณทูลหัว แม่คุณทูลหัวแต้มหนึ่งโพโลเพเดตะโปตะเปตะโดตะเด ตะโดตะเดตะโพตะเพเลยนะคะทุกท่าน <laughs> โอ้ยยา อายาอายาอายา56น้ำหนักเยอะกว่า56น้ำหนักเยอะกว่า แต่65ก็มาได้เพราะอะไรคะเพราะสูตรนี้เขาไม่สามารถจะ วางหมากไว้แค่ตัวเดียวได้นะคะมันเด้งดึงเด้งดึงได้ หนึ่งและลำดับแรกอันดับแรกนะคะ6556แต้มหนึ่ง ลำดับที่สองนะคะถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดมาเบิ้ลก็คือ55กับ55กับ66เท่านั้นเอง ถ้าเกิดว่ามาเบิ้ลนะ ถ้ามาลักษณะเบิ้ลก็จะประมาณนี้นะคะทุกท่านนะ นี่ มีแค่5566ถ้าชนกัน6กับ5 6กับ5นี่ก็เท่ากับว่ามี6556เข้าแต้มหนึ่ง เข้าแต้มหนึ่งเดทเลยนะคะทุกท่านนี่ เข้าแต้มหนึ่งเดทเลยจะไปกลับก็ได้นะคะหรือ5665ก็จะได้ประมาณนี้68 69ไปต่อแต้มนะคะแต้ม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 ต่อต่อแต้ม แต้มหนึ่ง แต้มสี่ แต้มห้า แต้มห้าก็เป็นแต้มรองอันดับหนึ่ง นี่ แต้มห้านะคะ แต้มเด่นสุดคือ1กับ3แต้มรอง5 8 9 5 8 9 5ถ้ารองอันดับหนึ่งก็จะเป็น2กับ0นะคะ รองด้วยกันคือ2กับ0อันนี้แต้มหนึ่ง แต้มสี่ แต้ม4ไม่มีแต้ม5มี แต้ม3มี แต้ม3 59แต้ม4 89แต้ม7ไม่มีนะคะมีแต้มที่น่าจะเป็นไปได้อยู่แค่นี้เอง6996เด่นเน้นสุดก็คือ61เอ้ย6556 69 96 58 85แต้ม3แค่นี้ แค่นี้เจงเจงนะคะแค่นี้เจงเจง1 2 3 4เด่นอยู่4ตัว คือ1กับ3แต่มาดูปักหลักนะทีนี้ มาดูชุดปักหลักของในชุดนี้นะ07909คือดับหลัก10แล้ว07909ตัวเลขมันอยู่ตรงนี้6เห็นไหม8ก็มีนี่8ก็มี5มี6มี6 5 8 5 5 8อ่ะเอาไปพิจารณากัน ถ้าจะให้ชุดนี้ชนนะคะถ้าให้ชุดนี้กับชุดนี้ชนกันนะ ชนที่65ตัวเดียว ค่ะจะมาล่างก็ได้นะ6556เนี่ย 58มีไหมไม่มี65มีนะคู่ชุด68 69เนาะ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 อันนี้มันเป็นบนนะคะ แต่ถ้าเป็นล่างนี้65 65 56มีให้เห็น เลข1 65 56 ตัวนี้จะเป็นตัว ถ้าเกิดเข้ามาล่างก็จะเป็นลักษณะตัวนี้มากกว่า6556 58ไม่มี68 68ไม่มี69ไม่มี59 89แต้ม7ไม่มี เอ้ามันมีแต่65ตัวเดียวดิ อ่ะเอาให้ดีเอาให้แน่นให้เอาให้ มา3ตัวบน2ตัวบน2ตัวล่างตรงๆเฮงๆปังๆกันทั่วหน้านะคะ มาดูรอบนี้สวัสดีค่ะโชคดีโชคดีค่ะทุกท่านโชคดีรับปีใหม่กันนะคะ